หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายกันก่อนเลย มันนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราให้ความสำคัญมาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้หลังจากเรากำลังมองหาตัวตายตัวแทนในระยะยาวของทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ที่ปัจจุบันเจ้าตัวเองก็ฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้เป็นต้นมา หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับก็คือในรายของทางแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายตัวเก่งจากค่ายเจ้าสัวน้อยฟูแลมหลังจากตัวของนักเตะเองก็เพิ่งจะระเบิดฟอร์มเทพจัดไปถึง2แอสซิสต์ในการเผชิญหน้ากับทีมของเราช่วยทางฟูแลมเสมอกับทีมของเราไปได้2-2แม้กระนั้นล่าสุดทางมาร์ค ออกเดนนักข่าวคนดังจากทาง ESPN สำนักข่าวระดับโลกก็มีการออกมายืนยันเลยว่าแม้ทางลิเวอร์พูลจะให้ความสนใจในตัวของทางโรบินสันอยู่จริงแต่พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะถอนสมอจากดีลนี้ออกไปก่อนหลังจากตัวของนักเตะมีอายุอานามเข้าหลัก 27 ปีแล้วซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามนโยบายการซื้อขายนักเตะของทางลิเวอร์พูลที่มองหานักเตะอายุน้อยที่สามารถใช้งานได้ในระยะยาว แอนดรูโรเบอร์สันเป็นนักเตะที่ตกเป็นข่าวกับทางลิเวอร์พูลมาพักใหญ่ๆแล้วนะออกเดนกล่าว แล้วในตอนนี้ตัวของเขาเองก็กำลังมีฤดูกาลที่สุดยอดมากบางคนอาจจะบอกเลยว่านี่คือแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เลยก็ว่าได้ ดังนั้นชื่อของทางโรบินสันจึงกลายมาเป็นที่หมายปองสำหรับทางสโมสรลิเวอร์พูลที่เขามองหานักเตะในตำแหน่งนี้อยู่ด้วยแต่จากสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมาก็คือทางลิเวอร์พูลเองให้ความสนใจในตัวเขาแต่ไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะแล้วผมก็ไม่ได้รับทราบเรื่องนี้มาเพียงแค่ครั้งเดียวหากแต่มันมีการส่งข่าวมาถึงผมหลายต่อหลายครั้งในประเด็นนี้แล้ว มันไม่ใช่เพราะว่าพวกเขามองว่าทางโรบินสันเป็นนักเตะที่ไม่ดีหรืออะไรนะแต่ปัญหาที่พวกเขามองก็คือความจริงที่เจ้าตัวอายุ 27 ปีแล้วซึ่งนั่นไม่ได้เป็นไปตามกรอบอายุที่พวกเขากำลังมองหาจากนักเตะใหม่ที่จะมีการเซ็นสัญญาเข้ามา เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีไม่บ่อยครั้งหรอกนะที่ทางลิเวอร์พูลจะยอมเซ็นสัญญากับนักเตะอายุ 27 ปีเพื่อเข้ามาเป็นเป้าหมายในระยะยาวของพวกเขา อีกหนึ่งชื่อที่ก็ถูกโยนขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันก็คือในรายของทางมิลอส เคอร์เคสซึ่งปัจจุบันก็มีความโดดเด่นกับทางบอร์นมัธ ดังนั้นหากเราดูโปรไฟล์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของอายุแล้วเขาอาจจะตรงกับความต้องการของทางลิเวอร์พูลมากกว่าในรายของทางแอนโทนีโรบินสันก็ได้นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆเกาะติดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นในภาพที่กว้างขึ้นกันบ้าง เมื่อก่อนหน้านี้มันก็มีการยืนยันจากทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษที่ก็มีการออกมาเปิดเผยว่าโอกาสที่ทีมของเราจะเสริมความแข็งแกร่งเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อาจจะเป็นไปได้ยากเว้นเสียแต่ว่ามันจะมีคนที่ใช่ในสนนราคาที่เหมาะสมซึ่งเป็นโอกาสให้ทีมของเราสามารถจะขยับเขยื้อนตัวได้หาไม่แล้วถ้ามันไม่มีนักเตะคนใดตบเท้าย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ไปเราก็น่าจะรอเป็นการเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์หน้าเลยทีเดียวมากกว่า ล่าสุดทางพีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายคนดังก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันแต่เขามีการเจาะลึกเลยว่าในช่วงซัมเมอร์หน้าเรามีโอกาสจะได้เห็นนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาสู่ทีมแอนฟิลด์ของเราอย่างน้อยๆใน2ตำแหน่งนั่นก็คือฟูลแบ็กและอีก1ตำแหน่งก็คือผู้เล่นในตำแหน่งโฮลดิ้งมิดฟิลด์ แหล่งข่าวจากภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองได้เปิดเผยกับผมว่าพวกเขาได้วางแผนงานสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งฟูลแบ็กและโฮลดิ้งมิดฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเอาไว้แล้วนะโอรูกล่าว ในตอนนี้มันมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆว่าในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้พวกเขาจะยังคงไม่ขยับตัวใดๆแต่จะพยายามรั้งนักเตะทุกคนภายในทีมเอาไว้ให้ได้แบบนี้ต่อไปก่อน มันยังไม่มีความจำเป็นที่พวกเขาจะต้องเร่งรีบทำอะไรให้มันเกิดขึ้นนั่นทำให้พวกเขายังสามารถที่จะดึงสถานการณ์ให้รากยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ถึงไปค่อยพัฒนาทีมต่อไปในช่วงเวลานั้น ในตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็รั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันกับในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยโดยที่พวกเขามีการเสริมนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพียงแค่คนเดียวได้แก่ในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่อันที่จริงแล้วตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็อยากจะได้โฮลดิ้งมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แต่เมื่อพลาดได้ตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มาจากทางเรอัลโซเซดัดพวกเขาก็มีการตัดสินใจร่วมกับผู้บริหารของสโมสรที่จะยังไม่มีการเซ็นสัญญากับเป้าหมายลำดับรองคนอื่นต่อไป ขณะเดียวกันแม้ว่าทางไรอันกราเวนแบกจะก้าวขึ้นมาและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งนี้แต่พวกเขาก็ยังคงมีความต้องการจะหาคนเข้ามาแบ่งเบาภาระของเขาสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าขณะเดียวกันในตำแหน่งฟูลแบ็กเองพวกเขาก็มองหาทั้งทางแบ็กขวาที่จะเข้ามาทดแทนหากเกิดกรณีที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมีการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดโดยคนที่มีกระแสข่าวมากที่สุดก็คือทางเชเรมี่ฟริมปงจากทางไบเออร์เลเวอร์คูเซน ด้านทางฝั่งซ้ายจากฟอร์มการเล่นของทางแอนดรูโรเบอร์สันก็ทำให้อนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนนี่จึงเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางลิเวอร์พูลเองก็หวังจะเสริมความแข็งแกร่งเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน หลังจากฟังความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ยังเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูในตำแหน่งของแนวรุกกันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรา หลังจากเจ้าตัวเพิ่งจะสามารถส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้เพียงแค่ 4 ลูกเท่านั้น จากการลงสนาม 23 นัดในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้ให้กับทีมของเรา และมีเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นในจำนวนดังกล่าวที่เกิดขึ้นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก นั่นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับแนวรุกคนอื่นๆในทีม ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเดียโก้โชตา โคดี้กักโป หลุยส์ ดิอาซ และแม้กระทั่งทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ต่างก็โชว์ฟอร์มสุดยอดภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อต นั่นจึงเกิดกระแสข่าวตามมามากมายเกี่ยวกับอนาคตของนูนเยสว่าเขาอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้หรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะมีแฟนบอลบางส่วนที่สนับสนุนแนวความคิดดังกล่าวข้างต้นเสียด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Express สื่อชื่อดังก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่แบบหวือหวาโดยเริ่มจากการใส่ quote คำพูดของนักเตะที่ระบุว่าเยอร์เก้นคล็อปต้องการตัวผมมานานหลายปี ผมสามารถที่จะเข้าไปทดแทนทางดาร์วินนูนเยสที่ลิเวอร์พูลได้แบบไร้ค่าตัว เมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าวก็จะพบว่านักเตะที่พวกเขากล่าวอ้างถึง ก็คือในรายของทางโจนาธานดาวิดดาวยิงตัวเก่งของทางตราหมาลิวที่เจ้าตัวเองกำลังระเบิดฟอร์มเทพในการแข่งขันลีกเอิงฤดูกาลนี้ และก็นำเป็นผู้นำดาวซัลโวของพวกเขาที่จำนวน 11 ประตู หากเรามองภาพกว้างขึ้น เจ้าตัวก็ฝากผลงานทำไปแล้วถึง 17 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนามในการแข่งขันทุกรายการ ประกอบกับการที่สัญญาของเขากับต้นสังกัดก็กำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และจนกระทั่งถึงปัจจุบันเจ้าตัวก็ยังคงตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว โดยที่ตัวของทางดาวิดนั้นก็จะสามารถเริ่มต้นการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ นับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงตอนที่เขาหมดสัญญาดังกล่าวข้างต้นอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของเขาเองไม่ใช่เป้าหมายใหม่สำหรับทีมของเราเลย เพราะหากย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ของปี 2022 ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็เคยมีความพยายามจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์มาแล้ว แต่ประสบความล้มเหลวไปในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเป็นต้นมามูลค่าของทางดาวิดก็มีแต่จะพุ่งสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมาตามลำดับ ดังนั้นโอกาสที่เราจะสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้แบบไร้ค่าตัว จึงเป็นสิ่งที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไม่อาจจะปล่อยผ่านไปได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไม Daily Express ถึงมีการขึ้นพาดหัวข่าวเลยว่านักเตะคนนี้เคยเป็นเป้าหมายเก่าของคล็อปและเขาก็สามารถที่จะย้ายเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางนูนเยสได้แบบไร้ค่าตัวนั่นเอง แต่สิ่งที่พวกเขาทำโอเวอร์เกินไปสักหน่อยก็คือการใส่ quote คำพูดให้มันดูเหมือนว่าเป็นคำพูดของตัวนักเตะ ทั้งๆที่จริงแล้วตัวของดาวเตะวัย 25 ปี ไม่เคยจะออกมาให้สัมภาษณ์อะไรไปในลักษณะนั้นเลย ทว่าหากสุดท้ายแล้วเราประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับเขานี่จะเป็นอีกหนึ่งดีลระดับ masterpiece ของยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เลยก็ว่าได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูสถานการณ์ล่าสุดในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเราณปัจจุบันกันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางโดยทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลถึง6คะแนนและนำหน้าทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์8แต้มตามลำดับโดยที่ทีมของเรายังเหลือเกมในมือมากกว่าอีก1นัดด้วยจากเกมตกค้างที่เรามีโปรแกรมจะต้องเผชิญหน้ากับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในการแข่งขันศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์อีกด้วย นั่นจึงทำให้สื่อแทบทุกสำนักฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเหมือนกันหมดว่าเต็งแชมป์ณเวลานี้มันก็คือทางลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยเช่นเดียวกับบรรดาบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษที่ก็ชี้เป้ามาที่ทีมของเราด้วยเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางแกรี่เนวิลอดีตปะกลังกัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับความเป็นจริงเลยว่าเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่งที่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหามที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองแต่เจ้าตัวก็ยังคงมีความหวังเล็กๆว่าจะมีทีมไหนก็ได้ที่จะสามารถก้าวขึ้นมาและขัดขวางไม่ให้ลิเวอร์พูลไปถึงฝั่งฝันได้ซึ่งเขาก็เชื่อว่าทีมทีมนั้นมันอาจจะเป็นทางอาร์เซนอลนั่นเอง ผมคิดว่าในตอนนี้มันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าอาร์เซนอลคือทีมเดียวที่สามารถจะหยุดทางลิเวอร์พูลได้นะเนวิลกล่าว ผมได้ชมเกมที่พวกเขาถล่มเอาชนะทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา 5-0 แต่ผมอยากจะบอกว่าที่จริงแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เล่นดีเด่นอะไรมากมายด้วยซ้ำไปนะในการแข่งขันเกมนั้น ผมเคยพูดเอาไว้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นจะต้องเล่นดีมากแต่พวกเขามีแนวรุกที่ทำลายล้างได้อย่างแท้จริงนั่นแหละคือความสามารถในเรื่องของการถล่มประตู โมฮัมเหม็ดซาลาห์สุดยอดมากและบรรดานักเตะคนอื่นๆของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมมากด้วยเหมือนกันผมชอบทั้งหลุยส์ดิอาซและโคดี้กักโปพวกเขามีพัฒนาการขึ้นมาอย่างยิ่งยวดส่วนตัวของทางซาลาห์เองเขาก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วนักต่อนักว่านี่คือนักเตะระดับโลกซึ่งในตอนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าทางลิเวอร์พูลไปเสียหมดความมั่นใจของพวกเขากำลังเพิ่มมากขึ้นในทุกสัปดาห์ส่วนผู้จัดการทีมเองก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม มันทำให้ตัวของผมเองรู้สึกเจ็บปวดที่จะต้องยอมรับความเป็นจริงกันเลยว่าลิเวอร์พูลคือเต็งจ๋าสำหรับการคว้าแชมป์ในตอนนี้แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าอาร์เซนอลคือทีมเดียวที่มีโอกาสจะหยุดพวกเขาได้ ตอนเริ่มต้นฤดูกาลผมเคยบอกว่าอาร์เซนอลมีโอกาสจะขึ้นมาคว้าแชมป์และในตอนนี้ผมจะยังคงไม่เปลี่ยนใจหรอกนะผมยังคงยึดติดกับการตัดสินใจเหล่านั้น แต่เราก็ต้องยอมรับอีกเช่นเดียวกันว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสทองเลยนะผมคิดว่ามันจะเป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดสำหรับการคุมทีมของทางสล็อต มันมีผู้คนมากมายที่คิดว่าเขาจะต้องประสบกับความยากลำบากในฤดูกาลนี้เมื่อต้องเข้ามารับงานต่อจากคนอย่างทางเยอร์เก้นคล็อปซึ่งหนึ่งในคนที่คิดแบบนั้นก็คือตัวของผมเองด้วย แต่ผลงานของพวกเขาในเวลานี้มันกลับสุดยอดมากและมันก็เป็นครึ่งฤดูกาลแรกที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้กลายมาเป็นทีมที่แพ้แบบโคตรยากเลยนะซึ่งในส่วนนี้คุณก็ต้องยกเครดิตให้กับทั้งตัวผู้จัดการทีมและบรรดานักเตะของพวกเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเรานั่นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อตัวของดาวเตะวัย 26 ปีกำลังเข้าสู่ช่วง 6 เดือนสุดท้ายของสัญญาของเจ้าตัวซึ่งทำให้เขาจะสามารถเริ่มต้นการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้อย่างอิสระก่อนการย้ายทีมอย่างเป็นทางการที่จะตามมาในช่วงซัมเมอร์หน้าเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมของเราดังกล่าว ขณะเดียวกันมันก็ไม่ใช่ความลับเลยว่าทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดต้องการที่จะมีการเซ็นสัญญากับเขาหลังพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและแม้ว่าข้อเสนอแรกของพวกเขาเมื่อวานนี้จะถูกทางลิเวอร์พูลของเราตอบปฏิเสธกลับไปแล้วแต่มันก็มีรายงานข่าวออกมาอีกว่าเรอัลมาดริดจะกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ด้วยตัวเลขราว 20 ล้านปอนด์เพื่อวัดใจทางลิเวอร์พูลเป็นคำรบที่ 2 ว่าจะยอมปล่อยตัวทางเทรนต์ออกมาในช่วงกลางฤดูกาลสำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หรือไม่ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการระบุออกมาเลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการผลักดันดีลดังกล่าวข้างต้นไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่คือตัวของทางคาโรอันชรตินายใหญ่จอมแท็กติกของพวกเขาที่ถือได้ว่าเป็นแฟนตัวยงของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนกันเลยทีเดียว แม้กระทั่งทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ได้ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวไปในทิศทางเดียวกันโดยที่ตัวของเขาเองก็มีการอ้างอิงแหล่งข่าวมาจากทางเดอะไทมส์สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษที่มีการชี้ชัดถึงความอยากได้ตัวของทางเทรนต์จากทางอันชรติดังกล่าวข้างต้นด้วยเหมือนกัน The Times มีการรายงานข่าวออกมาว่าคาโรอันชรติคือคนที่ผลักดันอย่างบ้าคลั่งในการจะเซ็นสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโดยเร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้นะลูมาโนโพสต์ยืนยันลงในหน้า Facebook ส่วนตัวของเขาเอง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความพยายามจะเซ็นสัญญากับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากทางฝั่งของเรอัลมาดริดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางดีนซอนเดอร์อดีตนักเตะเก่าของเราถึงประเด็นนี้กันบ้างเมื่อใครหลายๆคนก็เชื่อว่าความพยายามในการเซ็นสัญญากับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนดังกล่าวข้างต้นจากยอดทีมจากถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวนั้นน่าจะเป็นการเพื่อให้เขาเข้าไปเป็นตัวตายตัวแทนในระยะยาวของทางดานิเอล กาบาคาวแบ็คขวามากประสบการณ์ของพวกเขาที่อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพและเพิ่งจะได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องปิดเทอมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อน แต่ตัวของทางซอนเดอร์หาได้คิดเช่นนั้นไม่ เมื่อเขาเชื่อว่าสุดท้ายเมื่อตัวของทางเทรนต์ได้ย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดจริง มันอาจจะมีการขยับตำแหน่งให้เขาขึ้นมาเล่นในแผงกองกลางแทนที่ของทางโทนี่โครสที่เพิ่งจะมีการ retire จากการเล่นฟุตบอลไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งมันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่แปลกใหม่สำหรับตัวของทางเทรนต์เลย หลังจากเขาก็เคยเล่นในบทบาทนี้มาแล้วให้กับทีมชาติอังกฤษในยุคของทางแกเรตเซาเกตและรวมถึงการลงเล่นบางครั้งบางคราให้กับทางลิเวอร์พูลตอนสมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปยังกุมบังเหียนอยู่ด้วย ผมคิดจริงๆว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นนักฟุตบอลที่สุดยอดมากๆเลยนะซอนเดอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางทอล์กสปอร์ตสื่อชั้นนำแดนผู้ดี ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วตัวของเขาจะลงเอยด้วยการต้องไปลงเล่นในแผงมิดฟิลด์ให้กับทางเรอัลมาดริดนะ นั่นแหละคือจุดที่ผมคิดว่าตัวของเขาเองกำลังมุ่งไป ผมคิดว่าการลงเล่นเป็นแบ็คขวาของเขาหลายต่อหลายครั้งที่เจ้าตัวต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการเล่นเกมรับนะ แม้ว่าในช่วงหลังเราจะเห็นได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหามากมายแบบในอดีตที่ผ่านมาก็ตาม หลังจากตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตมีการเข้ามายกระดับการเล่นเกมรับของเขาแต่คุณจะการันตีได้อย่างไงว่าหากเขาต้องไปอยู่ในมือของผู้จัดการทีมคนอื่น แล้วเขาจะสามารถเล่นเกมรับได้ดีแบบที่เขาทำได้ภายใต้การทำทีมของทางสล็อตล่ะ แต่สิ่งที่เราเห็นได้เลยว่ามันคือลายเซ็นของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือเรื่องของการจ่ายบอลและการเติมเกมรุก มันไม่มีแบ็คขวาคนไหนที่สามารถจะทำได้ดีกว่าเขาอีกแล้วในโลกใบนี้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะต้องย้ายทีมออกไปเพื่อลงเล่นในตำแหน่งไหนก็ตาม แต่หากคุณมองในมุมมองของทางลิเวอร์พูลแล้ว มันก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ หากเราจะต้องเสียเขาไปทั้งๆที่เขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 26 ปี ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทวิเคราะห์ของทางโมชาต้าผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของวงการฟุตบอลกันบ้าง เมื่อเขาได้ชี้ชัดลงมาเลยว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะเลือกย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวตอนจบฤดูกาลนี้ ก็เป็นเพราะเรื่องของตัวเงินที่เขาอาจจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึงระดับ 600,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือมากกว่านั้นกันเลยทีเดียว มันมีแฟนบอลของลิเวอร์พูลบางคนที่มีการตั้งคำถามว่าหากเทรนต์อยากจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดทำไมเขาถึงไม่เลือกต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไปก่อน เพื่อที่จะทำให้ทางลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ค่าตัวกลับมาบ้าง ชาตาโพสต์ลงใน X ส่วนตัวของเขาคำตอบมันง่ายมากๆเลยนะ เพราะว่าหากเขาทำแบบนั้นเงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาที่เขาจะได้จากทางเรอัลมาดริดมันจะลดน้อยถอยลงไป หากเขาย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัว เขาจะได้เงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาเป็นตัวเลขที่มหาศาลนะ บวกรวมกับตัวเลขค่าเหนื่อยที่เขาตั้งเอาไว้ ซึ่งจะได้รับสูงถึงระดับ 600,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือมากกว่านั้น ตลอดช่วงระยะเวลาสัญญาของเขา ดังนั้นหากเขาย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนี่จะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างมากทั้งสำหรับตัวเขาพี่ชายและเอเย่นส่วนตัวของเขาด้วย อีกหนึ่งปัจจัยที่ตัวของทางเทรนต์จะนำมาพิจารณาเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ก็คือพี่ชายของเขาที่ทำหน้าที่เป็นเอเย่นอยู่ด้วยอย่างทางไทเลอร์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งเขาก็จะได้รับเงินก้อนโตอย่างมีนัยสำคัญหากสามารถจะจัดการดีลกับทางเรอัลมาดริดได้ซึ่งนั่นจะมากกว่าการที่เขาเจรจากันต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ